อ่าตั้งไว้พื้นก่อนก็ได้นะ โอเคนะนี่นะ คือ รถลูกค้าเนี่ย รถมันไม่แรงนะครับผมมันไม่ได้ดั่งใจนะครับการแซงการอะไรมันไม่ได้นะครับทีนี้เนี่ย ก็จะให้ผมเนี่ยช่วยปรับองศาช่วยทำยังไงก็ได้ให้รถมันวิ่งแซง ง่ายขึ้นนะครับในระดับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ แล้วก็จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ นี่นะผมก็จะมีการ ปรับองศาตรงนี้นะครับออกไปนะครับตามสูตรผมนะ แล้วก็ปรับร่องเม็ด นะครับปรับร่องเม็ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปรับองศาตามนี้ตามสูตรผมอีกเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็จะมีงานจะมีการ เปลี่ยนเฟืองท้ายหลังนะเฟืองท้ายหลังเพิ่มอีก หนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะให้รถ วิ่งเกินอ่า อ่าวิ่งปลายๆเนี่ยให้มันได้สักร้อย ยี่สิบ อ่าอย่างอย่างต่ำนะมีร้อยยี่สิบอย่างมากก็ได้ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบกว่าโดยคลิกร้อยยี่สิบห้า นะครับผมคลิกร้อยยี่สิบห้านะไม่ใช่คลิกร้อยห้าสิบ นะครับผม อืม จะปรับมือนะครับวันนี้จะปรับมือด้วยเครื่องนี้ นี่ เครื่องกลึงเครื่องเล็กเครื่องผมของผมเนี่ยที่สร้างขึ้นนะจะปรับด้วยมือนะครับผมเดี๋ยวยังไงรอดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเม็ดของลูกค้านะที่เขาใส่มามันเป็นเม็ดเบอร์นี้นะครับ เม็ดลูกค้าเป็นเม็ดเบอร์นี้เบอร์หนักมากเลยอันนี้เบอร์สิบห้ากรัมนะ สิบห้ากรัม สามเม็ดแล้วก็เอ่ออันนี้น่าจะประมาณสิบ สิบ สิบกรัม สิบสองกรัมนี่แหละ สิบเอ็ดสิบสองกรัมรู้สึกว่าหนักมากเลยนะ รถก็ไม่วิ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มาดูหน้าชามเขาเนี่ย มันขึ้นได้ แค่นี้นะครับไม่เยอะ นะ ขึ้นได้ไม่สุดหรอกนะครับ นี่ผมจะปรับองศาให้แล้วก็จะทำให้สายพานมันทนๆด้วยไม่ให้สายพานขาดง่ายนะ โอเคตามนี้ตาม ตามสั่งนะครับจะทำให้นะครับปรับด้วยมือนะครับผม นี่ปรับด้วยมือตัวนี้นะ
อันนี้ผมโชคดีด้วยมาที่ว่างเลยผมเหลือผมโชคดี
วันนี้ที่ให้มานั่นแหละ ตัวนี้ก็ ทำให้ละเอียดเย็น ตัวจะมาฟัด ต่ำมากก็ฟัด ต่ำมากก็ออกตัวเร็วดีแต่ก็ฟัดแต่ว่าแค่ออกตัวเฉยแต่ว่าถึงออกตัวช้านิดเดียวแต่ว่ามันจะแซงก็ได้อยู่ดีแหละ
ครับไม่เป็นไรพี่
อืมคือผมไม่อยากให้สายพานฟัดไงผมเป็นตัวใหญ่
ดีดีดี
ใช้เวลาอยู่นะ เหลี่ยมกลมๆนะ ได้อยู่
ผมออกแล้วพี่ผมเยอะ ไม่เล่นเหมือนไม่เล่นไหม
เล่น นิดหน่อย
ถ้ารอบหน้าผมจะมาเปลี่ยนอ่ะผมต้องโทรหาพี่ก่อนนะ
ได้
โอเคนะ
ใหญ่การเปลี่ยนนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก
สายพานไม่ขาดอย่างเดียวผมมาผมมาตามระยะอยู่แล้วพี่
อืม
สองหมื่นโลนะพี่
อืม สองหมื่นโลดูเลยรถแต่ง ลมลมจะพี่อะไรผมจะลมครับ ผมจะได้เลย
เข้าที่เลย
ครับมาใช่
ที่
ก็ที่ให้ต้องมาลองแบบถ้าตั้งปากให้ที่ดี
เอาไปตอนนั่งตอนนี้ไปไม่ได้
มองหน้ามองไปแบบเฮ้ยมายังไง
เข้าถึงเข้าถึงไปทำนู่นทำนี่ มันไม่แนะนำอะไรผมเลยเจอมาไม่เจอมาขาย
แล้วที่เขาไม่รู้หรอกว่าการแต่งเป็นยังไง เราทำเป็นทำเป็น
ผมว่าแล้วแนะนำไม่ฟัง
ปกติเนี่ยทำทอยจะวิ่งแล้ว ทำทอยลงจะวิ่งแล้ว
ที่ผ่านที่ลองก่อน ที่ผ่านมาไม่รู้นะก็ตื่น
ไม่รู้นะไม่ต้องไม่ต้องอะไรผมรู้ผมรู้แล้วโกหกไม่ได้
จริงเนี่ย
ใครจะมาโกหกว่ารถนี่วิ่งได้ร้อยสิบไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อแน่
ไอ้เนี่ยบิดเออร้อยร้อยนี่ร้อยนิดร้อยสี่ร้อยห้า
อืม อืม
เป็นที่ละ
มันช้าเลยนะจะขึ้นช้าเลย
ใช่ใช่ก็สามารถ
วัดมันเลย งานทำมือ งานทำมือทำสดๆอืม
น้ำเครื่องนะ น้ำเครื่องได้ตาได้
อืมท้าได้ลองได้ โอเคโอเค
สวยนะซี่ดังนักหนาแปดไม่ยกตัว
มาลอง เม็ดไหลดู เม็ดไหล smooth โอเคแล้ว
ของเดิมมามันกั้นเลยใช่ไหมนี่
กันขอบไป
ไม่ไม่ทำนี่ เราศูนย์นี่ก็นะเหลือเกิน
อืมกันขอบไว้เราก็มาเปิดขอบมันออกแล้ว
ใช่
เปิดขอบแล้วก็มันต้องมีมุมเอียงด้วยนะมันจะเอียงหน่อยนึงมันจะตรงไม่ได้มันดันไม่ขึ้นมันจะต้องเอียงเฉียงออกเนี่ยต้องให้มันได้มุมแบบ
เหมือนไอ้ลาดได้ได้ได้มุมลาดมันนะ
อ่าได้มุมเฉียงขึ้นมาแบบดันดันขึ้นได้ มาตอนนี้ เอาไอ้หัวแหลมใส่นะนี่น้อยหนึ่ง จริงๆประมาณนี้ขึ้นได้แล้วแหละแต่อยากได้ละเอียดหน่อย รีดขอบมันเฉย
เรียกแฟนยาวๆอะไรบ้าง
ได้เลย ร้อยยี่สิบห้าแรงได้ อยู่ครั้งหนึ่งอะผมร้อยยี่สิบห้าตรงเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าผมทำไปโดนตัวไหนมันมาไม่รู้อัดสองผมไป ผมอัดสองไปจากสินขึ้นสะพานที่จะไป ไอ้วงใหญ่อะ ขึ้นสะพานข้ามแยกไปทำเยอะอะ ขึ้นได้ร้อยยี่สิบห้าเลยอัดสองวันนั้นงงมากเลยทำอะไรไปวะ รถเดิมนะพ่อเดิมด้วย ได้แต่ทำได้แต่เพชรไปแต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำอะไรไป เนี่ยตัวนี้แหละเนี่ยรถผมนี่แหละ
บอกเลย
ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าเลยไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยห้าสิบนะ ไม่ใช่ร้อยยี่สิบห้าอยู่เลย
อันนี้ก็มีมาให้เหรอ
อันนี้ร้อยห้าสิบ อันนี้พร้อมดินร้อยห้าสิบ แต่มันก็ได้ได้กำลังไงพวกร้อยห้าสิบได้กำลัง มันก็คือว่ามันพุ่งเร็วมันพุ่งเร็วได้กำลังแต่ว่า แต่ว่าอยู่ที่เราทำถ้าเรา ทำมันมันไม่พุ่งก็ไม่พุ่งนะรถ
ได้ได้
เห็นนะ
ของพี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็แต่งชามเสร็จแล้วนะชามชามของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ทำมือนะอย่าดราม่านะครับแล้วแต่คนศรัทธาแล้วแต่ชอบนะครับถ้าชอบก็แวะมาให้ผมทำให้ได้นะ วิ่งแน่นอนครับรับประกัน อันนี้ก็มีบ่านะยางยางเดิมก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ที่ผมทำ บ่าสองอันนี้ไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้สายพานมัน มันมัน ไม่ให้สายพานมันหย่อนในรอบเดินเบานะครับนี่นะมันคล้ายๆว่าเป็นรถหมกนะครับผมรถหมกนะ นี่ใส่เม็ด เบอร์แปดกับเบอร์สิบสามนะครับ เม็ดกลางๆนะไม่ไม่เบามากนะครับเม็ดสิบสาม นะเดี๋ยวรอดูก่อนก่อน เนี่ยเรียบร้อยแล้วชุดหลังก็เรียบร้อยแล้วเฟืองหลังสิบสี่ฟันนะครับ